สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องที่กำลังติดตามช่องปู่เยี่ยมพารวยอยู่นะครับผม อ่ะพบกัน วันหนาวๆแล้วกันนะฮะตอนบ่ายๆ อากาศหนาวเย็นนะครับผม กลางคืนก็หนาวกลางวันก็หนาวแม่หนาวแบบว่า ได้ถึงอกถึงใจจริงๆนะ คงหนาวกันทั่วประเทศนะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ รักษาสุขภาพกันนะครับห่มผ้าหนาๆใส่เสื้อกันหนาว นะ อย่าพยายามตากลมให้มากนักตอนนี้ต้องรักษาสุขภาพกันนะครับผม อ่ะมาพบกันวันนี้ก็เอาคลิปมาฝากนะ หลักหน่วยเดินหน้าก็ถอยหลังนะไม่เกินห้าตัวมาตัวหนึ่งนะ ถอยไปอีกก็เจอตัวหนึ่งหรือเดินหน้าอีกก็เจอตัวหนึ่งแน่นอนนะ แต่เราจะจับ ใส่แบบสามตัวไปเลยนะต้องมานะครับผมอ่ะตามชมนะ คลิปนี้ตามชมเลย เดินหน้าก็ถอยหลัง อ่ะวัวก็กินมาม่ากันแล้วครับหนาวเหมือนกันนะ ยืนเต็มท้องทุ่ง นู่นไกลๆนู่นเห็นไหมเห็นไหมลมก็พัดอย่างนี้ เช้าจนเย็นเลยแหละนะฮะ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนว่ายังไงนะเลื่อนเพจใส่ตรงๆเลย ลมพัดลมพัดนะกลางทุ่งนะสตูดิโอนี่ อ่าคำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อ่ะมาตามชมคลิปเลยนะหนาวหนาว เขียนไว้แล้วนะงวดนี้เลยนะสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดเลขล่างแปดห้า อ่าหน่วยเดินหน้าเจ็ดนะเดินหน้าก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หรือเขียนได้ทางหนึ่งก็เขียนรหัสสามหกเก้าเลยนะเจ็ดศูนย์สามหกแปดหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองห้าแปดนะ รับรองว่า มันจะต้องมา หนึ่งตัวนะครับผม แน่นอนนะอ่าเรามาดูฝั่งนี้ ตัวเลขตัวเดียวกันนะสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้านะ เราก็เขียนถอยหลังนะเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกนะ เลขมาเดียวกันนะครับผม อ่าเราจะมาจับกันอย่างนี้นะ จับยาวนะมาอย่างนี้เลยนะครับผมตัวแรก เจ็ดหนึ่งห้านะ อ่าถ้ามาหนึ่งห้านะก็จับยาวเลยนะ แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า จับมาฝั่งนี้ก็ เจ็ดห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งเอาเรากลับนะ เรากลับตัวนี้นะ เรากลับหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งนะ อ่าตัวที่สอง ศูนย์สี่แปดนะ กับหกสี่สองตัวนี้นะครับผม ศูนย์สี่ศูนย์สี่แปด เราจะกลับเป็นแปดสี่ศูนย์นะ แปดสี่ศูนย์ กลับทางนี้เป็นแปดศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่นะฮะ อ่าแค่นี้พอนะ อ่าทางนี้มาเป็น สองสี่หกนะสองหกสี่นะสองสี่หก เป็นสองหกสี่ สองสี่หก สองเราก็ไล่ไปที่สามนะสามหกสี่ สามสี่หก แค่นี้พอนะ อ่ะ เราจะได้มาที่ห้าหนึ่งกับหนึ่งห้านะ แล้วก็ศูนย์สี่ แล้วก็สี่หกนะครับผม สี่หกหกสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ กี่ตัวฮะ อ่าห้าหนึ่งนะศูนย์สี่ แล้วก็หกสี่นะ สามทิศทางสามหางเท่านั้นเองนะ อ่าถ้าฝั่งนี้นะ ฝั่งถอยจับ จับตัวนี้นะ เจ็ดสามห้า เจ็ดห้าสาม แปดสามห้าแปดห้าสาม เก้าสามห้าเก้าห้าสามนะฮะ เจ็ดหกห้า ให้ระวังห้าสามนะ ห้าสามสามห้า อ่าฝั่งนี้เม็ดเดียวห้าสามครับผม อ่าชนกันไหม เจ็ดสามห้าไม่ชนนะ มีแต่ห้าหนึ่งนะ อ้าวใครจะเก่งนะระหว่างห้าหนึ่งกับห้าสาม ฝั่งหนึ่งได้ห้าหนึ่งนะหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้า กับห้าสามสามห้า อ่า ได้สี่เม็ดนะอ่ารอผลนะใครจะเก่งกว่ากัน นัดเจอกันวันที่ สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกนะ จะมาตามนี้หรือไม่นะ สูตรเดินหน้ากับถอยหลังนะ ห้าสามกับห้าหนึ่งนะครับผม อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมหมดเวลา แต่หนาวยังไม่หมดเวลานะยังต้องหนาวต่อหนาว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 เอา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องปู่เยี่ยมพารวยด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ